รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ จะเก่งและดี to be number one.
โลกสอนอะไรเราบ้าง อยู่ที่เราหยุดฟังและคิดตามมันหรือเปล่า โลกใบนี้อาจสอนเราผ่านจังหวะเท้าที่วิ่ง ใบไม้ที่ผ่านแสงแดด หรือสอนเราจากลมหายใจที่เหน็ดเหนื่อย ทุกวันเป็นวันแห่งการเรียนรู้เสมอ และตอนนี้พวกเราทุกคนก็พร้อมเข้าสู่ห้องเรียนแล้วครับ บทเรียนแรกของพวกเราเริ่มต้นทันทีที่ได้โจทย์เพลงแรกในชีวิตในห้องนี้ครับ
ใช่ไหมครับของ week ต่อไป week ต่อไปอย่างเงี้ยเราจะแจกโจทย์วันอาทิตย์ตอนสี่โมงเย็นนะครับเพราะฉะนั้นพอแจกโจทย์เสร็จปุ๊บเราก็จะแบ่งกลุ่ม
สำหรับคลาสแรกของเด็กนะคะ คิดว่าเด็กก็คงคาดไม่ถึงว่าจะต้องเจออะไรบ้าง แล้วก็สำหรับวันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่เรื่องของการออกกำลัง แล้วก็เพิ่มเติมของการเพิ่มกล้ามเนื้อนะคะจากวันแรกที่เราเจอกันเนี่ยมันเป็นการต่อท่าสอนเพื่อนำไปโชว์บนเวทีในวันแถลงข่าวนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการที่จะต้องเพิ่มเติมนอกจากจะเป็นท่าเต้น แล้วก็อารมณ์หรือรวมรวมทั้งหมดแล้วเป็นภาพรวมของโชว์ที่น้องจะต้องขึ้นบนเวทีจริงนะคะ เป็นเวทีของตัวเอง แล้วก็มีเพลงของกลุ่มตัวเองด้วย ดังนั้นมันจะมีความกดดันขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือในเรื่องของการทำการบ้าน แล้วก็ทำให้ประทับใจคนดู ตอนแรกเนี่ยเราคาดการณ์ว่าน้องน่าจะเต้นได้เยอะมากเลย แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆเนี่ยก็จะมีถัวๆกันไปมีกลุ่มคนที่เต้นได้ แล้วก็ในขณะเดียวกันมีบางคนที่เต้นไม่ได้เลยนะคะ คนที่น่าห่วงใยนี่มีหลายคนมาก แบบนึกไม่ถึงเพราะว่ามองแล้วน้องๆก็น่าจะเต้นได้ แต่ว่าอย่างน้องบุ๊กอย่างเงี้ยค่ะ น้องบุ๊กก็ตัวใหญ่ แต่กล้ามเนื้อไม่ firm แล้วคราวนี้เวลาเต้น step ของ footwork อะไรก็จะไม่ทันเพื่อน แล้วก็จะมีน้องปอน ซึ่งดูเหมือนจะเต้นได้อย่างวันแถลงข่าวก็ทำได้ดี แต่ว่าพอมาเจอรายละเอียดท่าเต้นต่างๆ ก็แยกส่วนไม่ได้ ยังไม่มี skill นะคะ แล้วก็มีลีโอ
รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมี แต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดี โปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ
อยู่มาสามวันแล้วครับผม เพื่อนๆก็ดีครับผมสนุกเฮฮาครับ เพื่อนในห้องก็ตลกกันดีครับผมทั้งพี่ลีโอพี่เกตเนี่ยฮะก็ช่วยกันสร้างมุกฮาพวกอะไรอย่างงี้ไม่ให้เครียดกันฮะ
ก็เพื่อนๆเนี่ยน่ารักมาก น่ารักกันทุกคนเลย friendly มาก แล้วก็ขี้แกล้งขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนนี่ร้องเพลงเก่งมาก เต้นเก่งกันมากเลยค่ะ
ส่วนเพื่อนในเพลงที่ร่วมร้องด้วยกันผมร้องเพลงไม่เคยใช่ไหมฮะก็ช่วยกันในเรื่องใครจำเนื้อไม่ได้ก็ช่วยกันบอกช่วยกันร้องไปด้วยอย่างเงี้ยครับผมสองสองแปดคือพวกนี้จะออกข้างหน้า แล้วพอจบแปดที่สองใช่ไหมก็ต้องมาอยู่ที่เดิม แล้วค่อยมี ออกไปลอง
ไป สามสี่ห้าหกขาเดียวกัน ขวายก ซ้าย ยก ขวา ยก นั่นแหละ
พวกเราก็โดนมาฝึกท่าสไลด์สลับกับยกขานะฮะ ก็ถือเป็นการช่วยเป็นการทบทวนท่านะครับ ก็ <laughs> โดนทำโทษนิดหน่อยฮะไม่มีอะไรมากแล้วก็ก็ถือว่ามาเป็นการทบทวนบทเรียนด้วยครับ ขอบคุณครับ
ทำได้ครับแต่ว่าขาผมสั้นครับก้าวไม่ค่อยทันเพื่อนเท่าไหร่ก็ทำได้ครับแต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะครับตัวเตี้ยกว่าเพื่อนก็เลยก้าวสั้นไปนิดนึง
จากจุดเริ่มต้นก้าวแรกก็ต้องผ่านการเรียนรู้เพื่อไปให้ถึงความฝันและเส้นชัยตามรอยที่ทุกคนตั้งเป้าหมายเอาไว้
ค่ะการที่หนูได้มาอยู่บ้าน To be Number One Idol นะคะ หนูก็ได้เห็นคุณค่าของการเรียนมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนด้านวิชาการ เรียนเต้น เรียนเรียนร้องเพลงนะคะ ถึงจะเป็นการเรียนด้านวิชาการ แต่ก็ไม่รู้สึกว่าน่าเบื่อเลยค่ะ มีเกมเยอะแยะเลยมาให้เราเล่นนะคะ ยิ่งเรียนรู้มากเท่าไหร่ค่ะ หนูก็ยิ่งรู้ว่าหนูต้องมาพัฒนามากขึ้นค่ะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ จุ๊บจิ๊บ ที ไอ สองเก้า ค่ะ
นับหนึ่งถึงความสำเร็จ สี่สิบ เยาวชนจากทั่วประเทศ ใครจะเป็น สิบหก คนสุดท้ายที่จะไปถึงความฝัน สู่สุดยอดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one idol รุ่นที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาร่วมเชียร์ร่วมโหวตเป็นกำลังใจให้ไอดอลที่คุณชื่นชอบ ได้ที่ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เก้าสี่ พร้อมติดตามการรายงานทุกความเคลื่อนไหวของพวกเขาได้ที่นี่ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที และชมการถ่ายทอดสดคอนเสิร์ต ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และรอบสุดท้ายวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
โครงการ To be Number One เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อเยาวชนไทยเป็นอย่างมาก ทาง เอ เจ เรารู้สึกภาคภูมิใจ ที่ได้ร่วมสนับสนุนโครงการดีๆนี้ครับ
ที่เธอต้องการ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจ
และถัดจากการเรียน pattern เข้า step ในโจทย์เพลงป๊อปของน้องๆ ก็ยังไม่หมดการเรียนเพียงเท่านี้ ยังมีวิชาการแสดงมาต่อคิวแน่นเอียดค่ะ
ก็สำหรับคลาสการแสดงในวันแรกสุดนะครับ ก็ผมอยากให้แน่นอนครับอยากให้อยากให้รู้จักกันให้เร็วที่สุดเพราะว่าอะไรเพราะเดี๋ยวเขาจะขึ้นคอนเสิร์ตในวันเสาร์นี้แล้ว ดังนั้นผมมีเวลาอยู่แค่วันนี้เป็นวันแรกเท่านั้นเอง แล้วก็วันต่อไปเนี่ยน้องเขาจะเริ่มทำงานในส่วนของ เอ่อการร้องการเต้นเพื่อที่จะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตสำหรับคนดูที่จะมาเชียร์เขามาให้กำลังใจเขาในสัปดาห์แรกนะครับ ดังนั้นถ้าเราลงทำงานเลยกระโดดทำงานเลยเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะไปได้ช้ากว่าการที่เขาเนี่ย จะรู้จักซึ่งกันและกันก่อน
จะขอเป็นคนเก่งและเป็ คนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่
ห้องเรียนของเยาวชน To be Number One Idol นอกจากจะได้เรียนรู้การเต้น การร้อง และการแสดงแล้ว ยังต้องเรียนวิชาการต่างๆ ที่มีประโยชน์มากๆอีกด้วย
สิ่งที่สอนน้องๆ ก็จะเป็นบุคลิกภาพการนั่ง การยืน การเดิน การไหว้ แล้วก็การใช้เวทีอย่างมั่นใจค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เรียนวิชาบุคลิกภาพนะครับ ก็ สอนหลาย ๆ เรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นการไหว้ให้ถูกวิธีหรือว่าการยืนการนั่งครับ แล้วก็สอนให้เราแบ่งกลุ่มให้มีความสามัคคี แล้วก็กล้าแสดงออกอาวิธีแก้ไขปัญหาต่าง ๆ เกี่ยวกับวัยรุ่นไทยครับ
ค่ะก็กำลังกำลังคิดท่ากันอยู่ค่ะ เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้คนเหมือนเป็นแบบฮีโร่ super girl อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยเหลือว่า จะช่วยเหลือผู้คนยังไงให้พ้นทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก็เป็นวิชา บุคลิกภาพก็ เราก็จะ วิธีการนั่งการยืน การสวัสดีการ ยิ้มอะไรอย่างนี้ก็เขาก็จะปรับบุคลิกภาพให้เราดีขึ้นไปอีกครับ
จุดประสงค์ที่สอนบุคลิกภาพในวันนี้เนี่ยเพื่อให้เขาเห็นความสำคัญของบุคลิกภาพที่ดี และให้เขามีทัศนคติที่ดีกับตัวเอง คือการเป็นเยาวชนต้นแบบดีและเก่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าดีแต่ว่าไม่ไม่แสดงออกออกมา ก็ให้เขาเข้าใจว่าบุคลิกภาพเนี่ยมันคือสิ่งที่แสดงออกออกมาแล้วมันเปิดโอกาสให้มากมายกับตัวเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็วันนี้เราสองคนนะคะก็เป็นมาสอน อี คิว นะคะในเรื่องของการจัดการอารมณ์นะคะวันนี้เราก็จะสอนน้องๆในเรื่องของการจัดการอารมณ์นะคะในด้านดีนะคะให้
อืม
น้องๆได้เรียนรู้ถึงในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองนะคะ
อืมค่ะแล้วก็เอ่อในด้านดีอะค่ะจะประกอบด้วยสามด้านเนอะเมื่อกี้ก็จะพี่การสอนเรื่องของอารมณ์เนอะแล้วก็เอ่อจะสอนในเรื่องของความเห็นใจผู้อื่นความรับผิดชอบต่างๆก็เท่าที่ดูปฏิกิริยาเมื่อกี้นะคะน้องๆก็ดูแลวอาจจะด้วยยังวันแรกๆช่วงแรกก็ยังมีแบบ
อารมณ์ น้องๆค่ะ มี
มีแบบยังเขินๆอายๆเนอะ
เขินๆอยู่เนาะ
แต่ว่าเท่าที่ดูแนวคิดในวันนี้ค่ะเด็กส่วนใหญ่ก็คือสามารถคิดในทางบวกได้เนอะแล้วก็เริ่มที่จะมีความถ้าดูในแง่ของเรื่องของ
อ่า
อี คิว ด้านดีเด็กก็จากเรื่องราวอะค่ะเด็กก็ดูมีความเห็นใจคนอื่นนะคะมีความเสียสละซึ่งก็น่าจะเป็นแนวทางของไอดอลที่ดีค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะก็น้องๆก็เห็นถึงในเรื่องของการจัดการอารมณ์ของตัวเองรับรู้อารมณ์ของตัวเองนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีการแสดงออกได้เนาะการจัดการในเรื่องของพฤติกรรมในในการแสดงออกกับเพื่อนๆได้ค่ะ
อืมใช่
ก็วันวันนี้นะครับก็รู้สึก ที่ได้เรียนมาตั้งแต่การเริ่มตั้งแต่เข้าบ้าน To be number one เนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าบรรยากาศที่เนี่ยรู้สึกว่าอบอุ่นกว่าที่โรงเรียนเพราะว่าเราได้รู้จักเพื่อนๆใหม่ๆนะฮะแล้วก็ได้สร้างสัมพันธ์ใหม่ๆกับเพื่อนๆแล้วก็มีครูที่น่ารักแล้วก็ใจดีด้วยครับแล้วก็คุณครูก็ช่วยตอบคำถามในทุกๆเรื่องนะครับว่าที่เราสงสัยก็แตกต่างกับที่โรงเรียนมากๆเลยฮะเพราะว่าที่โรงเรียนก็จะเป็นเชิงวิชาการบางครั้งก็ เอ่อเน้นทางวิชาการมาก อะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็ก็รู้สึกดีกับที่นี่มากๆเลยครับแล้วก็รู้สึกอบอุ่นแม้แต่แม้กระทั่งเพิ่งเข้ามาแค่ สองสามวันก็รู้สึกแบบเหมือนรู้จักกันมาตั้งนานเลยอะฮะรู้สึกอบอุ่นมากๆครับ
ให้น้องๆเนี่ยได้เตรียมความพร้อมทั้งทางร่างกายและจิตใจ เพราะว่าห้าสัปดาห์ที่มาอยู่ด้วยกันในบ้านเนี่ย บางคนก็ปรับตัวได้ดี บางคนก็ปานกลาง และบางคนก็ทำไม่ได้นะคะ ซึ่งมีหมด อีกเรื่องหนึ่ง กฎที่อยู่ในบ้าน มันเป็นธรรมดานะคะ คือเราเรียนรู้และอยู่กันไป ก็จะต้องมีการปรับ ให้เข้าใจตรงกัน ว่าเราเข้ามาเพื่ออะไร เราไม่ได้เป็นดารา ไม่ได้เป็นศิลปิน ไม่ได้มาหัดเต้นหัดร้องเท่านั้น แต่เราเข้ามาเพื่อเป็นเยาวชนคนเก่งและดี To be number one
To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจ
นับหนึ่งถึงความสำเร็จ สี่สิบ เยาวชนจากทั่วประเทศ ใครจะเป็น สิบหก คนสุดท้ายที่จะไปถึงความฝัน สู่สุดยอดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one idol รุ่นที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาร่วมเชียร์ร่วมโหวตเป็น